หว่างคู่เรานะครับ เวลาเพื่อนพูดให้เราลองฟังซิว่าเขาเขากำลังสื่อความรู้สึก มีความสุขเชื่อมั่น กังวลหรืออะไรประมาณนี้โอเคโอเคไหมฮะฝึกฟังเขา เมื่อกี้ใครได้ฝึกฟังตรงนี้ไหม ที่เพื่อนตอบมาเป็นไงเขารู้สึกไงฮะ
อ่าพี่คนนี้รู้สึกมั่นใจแล้วก็มีความสุขกับการเป็นผู้นำ
ใช่ไหมฮะ
ก็มีบ้างเป็นบางครั้งครับ บางครั้งก็ไม่มี
ใช่แต่ส่วนใหญ่ที่เมื่อกี้ตอบเป็นไงฮะ
ก็ ส่วนใหญ่ก็มีความสุขครับ
อ่าเฉพาะที่ตอบเอาเฉพาะที่ตอบเห็นไหมฮะเดี๋ยวเราต้องฝึกฟังเพราะอะไรครับขอแทรกเรื่องฝึกฟังนิดนึงพอดีมันไม่อยู่ในเนื้อหาแต่ว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะครับ น้องมาคุยพี่ งานที่พี่ให้ไปอ่ะผม คิดว่ามันจะไม่เสร็จ เพราะมันยากมากแล้วก็ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อเนื่องจากว่า มันยุ่งอ่ะพี่ผมว่ามันยุ่งมากเลย ได้ยินน้องพูดอะไรฮะ เขาพูดซะยาวเลยถูกไหม เราได้ยินอะไรเขาครับ เขาอะไรนะ เขากังวล อ่าเขากังวลเราได้ยินอะไรครับ อะไรนะฮะ เขาท้ออ่าอยากช่วยเขาไหม แต่เมื่อก่อนเคยได้ยินประโยคแบบนี้แล้วเรารู้สึกไงฮะ อะไรนะฮะ เหนื่อยไปด้วยเลยเห็นไหมฮะเมื่อก่อนเราฟังปุ๊บเรา เราเหนื่อยไปด้วยเลย ถูกไหมครับอ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ คือประเด็นที่เราต้องเข้าใจเขา ครับหน้าที่เราก็ต้องฟังว่าอ๋อโอเคพอเล่ารายละเอียดได้ไหม ว่าที่เป็นกังวลหรือที่มีปัญหาเป็นอย่างไร ถ้าเกิดเรานิ่งที่จะให้เขาเล่ารายละเอียดไม่ได้ท้อไป เขาก็แค่วูบของการคิดว่างานมันยากเนื่องจากเขาไม่เคยทำก็ต้องยาก งั้นเราจะฝึกฟังที่จะไม่ได้ฟังที่ตัวเนื้อหา แต่เราจะฝึกฟังว่าเขากำลังสื่ออะไร ที่อยากให้เราช่วยเหลือ ได้ไหมครับ แปลข้อความเขาเป็นเรื่องของเขาต้องการให้เราช่วยเหลือเรื่องอะไร ภาวะผู้นำเราจะขึ้นมาทันทีจริงไหมฮะ เข้าใจความหมายของอาจารย์ไหมครับ ภาวะผู้นำของเราคือต้องการให้คนอื่นเชื่อถือยอมรับและไว้วางใจ งั้นเราต้องฟังว่าเขาต้องการความช่วยเหลือ ไม่ใช่ข้อแก้ตัว ถึงแม้เรื่องที่ถึงแม้ข้อความที่เราได้ยินเป็นข้อแก้ตัวก็ตามโอเคไหมครับ เฮ้ยงานพี่ไปถึงไหนแล้ววะ โหพี่ต้องทวงฝ่ายอื่นเลยเป็นไปไม่ได้ผมทำให้พี่ไม่ทันแน่เพราะฝ่ายอื่นไม่ส่งข้อมูลมาพี่ทวงเขาเลย ฟังแล้วยังไงฮะเขาต้องการให้ช่วยเหลืออะไรหรือฟังแล้วมึงแม่งทุกครั้งเลยอันนี้ไม่เอาโอเคไหมฮะ อ่าฟังให้เป็นความช่วยเหลือคือเขาต้องการให้ช่วยเหลืออะไร
เราต้องรู้ปัญหาที่เขาต้องการ
อ่าปัญหาของเขาคือเนี่ยประโยคนี้ปัญหาของเขาคืออะไร ให้เราตามข้อมูลให้ซึ่งเราคงไม่ทำถูกไหมครับ เขากำลังติดปัญหาการตามข้อมูลถูกไหมฮะ เขากำลังติดปัญหาต้องกลับไปที่เขาเราจะไม่ทำแทนเขานะครับผู้นำจะไม่ได้ทำแทนเขาแต่ให้เข้าใจว่าเขาติดปัญหา ของการตามข้อมูล เธอติดตามใคร ถูกไหมฮะเขาพูดถึงฝ่ายอื่นกว้างมากเลย ก็ ต๋องอ่ะพี่ ขออนุญาตชื่อยกยกตัวอย่างต๋องอ่ะพี่โอเค เธอต้องการให้ได้ข้อมูลแบบไหน เขาก็เล่าเล่าเล่าถูกไหมฮะโอเคแล้วถ้าเกิดเธอคิดว่าตอนนี้อยากจะรู้ว่าสถานการณ์ของต๋องเป็นยังไงเธอคิดว่าเราน่าจะทำอะไรกับต๋องเขาบ้าง อืมผมคงต้องไปถามเขาแล้วล่ะว่าเขาติดปัญหาอะไรโอเคเอาเล็กๆเอาสั้นๆเห็นไหมฮะได้ช่วยเขาไหม โอเค ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวบอกพี่พี่อาจจะช่วยเธอนิดนึงแต่อยากให้เธอลองอันนี้ก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นสไตล์ของเราละของท่านละน้องรู้สึกไงกับเราครับ โอเคพี่ คือจริงๆผมก็อยากจะทำให้เสร็จอะพี่แต่ว่าขอบคุณพี่มากที่ที่แนะนำเดี๋ยวผม คิดว่าจะออกมาประมาณนี้ไหมอันนี้เอาสั้นๆก่อน ที่ผ่านมาพวกเราปฏิบัติแบบนี้ไหมดีกว่านี้ด้วย เยี่ยมมากดีอย่างนี้ไหนเล่าให้ฟังที่ดียังไงฮะ
ก็ก็บางทีลูกน้องมาขอความช่วยเหลือเงี้ยบางทีเราก็แนะนำแนะนำแนวทางนะครับ ว่าเออต้องไปทำอย่างนู้นอย่างนี้นะหรือว่าจะไปตามข้อมูลตรงจุดไหน ให้ให้น้องไปหาข้อมูลจุดนั้นให้ง่ายขึ้นครับคือหาแนวทางให้ให้เขาก่อน นะครับแล้วให้เขาไปตามงานนะครับ
ครับก็ไม่ได้โมโหเขา
ไม่ไม่
ที่เขามีปัญหาไม่ได้โมโหเขาอ่านี่ก็ผ่านแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวตรงแนะนำเดี๋ยวค่อยมาว่ากันละเอียดพวกเราส่วนใหญ่คิดว่าจะแนะนำนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันเมื่อกี้ประโยคของอาจารย์แนะนำไหม แนะนำไหม โอเคถ้าท่านยังฟังแนะนำอาจารย์ไม่ได้แนะนำอาจารย์ใช้คำถาม ต่างไหมครับอาจารย์มีบอกไหมครับว่าเขาต้องไปทำอะไร ไม่มี แต่ท่านยังฟังเป็นอาจารย์แนะนำจริงๆก็คือท่านฟังประโยคแล้วท่านรู้สึกว่าเดี๋ยวน้องคิดได้ ก็ดูเหมือนอาจารย์แนะนำแต่ที่น้องคิดได้เขาคิดได้เองหรืออาจารย์บอกเขา เขาคิดได้เอง ครับเดี๋ยวมาดูกันครับแตกต่างกันเยอะมากตัวนี้ท่านแนะนำเขาไปสมมุตินะฮะ เออเดี๋ยวไปทำงี้งี้โอ้ยพี่เคยทำแล้วเป็นไปไม่ได้ไม่ได้เลยผมเคยผมทำหมดแล้วอย่างที่พี่บอกอ่ะเฮ้ยลองแบบนี้ดูอีกทีนึง แบบนี้ก็ทำมาแล้วพี่ มันก็เหมือนเดิมพี่คุยหลายครั้งแล้ว คิดว่ามีประมาณนี้ไหมคิดว่า
มี
ตรงนี้เดี๋ยวต้องระวัง เดี๋ยวค่อยๆไปรายละเอียด ถูกไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเห็นค่อยๆจับดูว่าความแตกต่างของอาจารย์ในการช่วยน้อง กับที่เรากำลังช่วยน้องต่างกันตรงไหน และเดี๋ยวเราค่อยๆขยับกัน โอเคไหมครับ อ่า ตอนนี้ก็ขออนุญาตไปต่อก่อนนะครับ คำถามคือเพื่อให้พวกเราได้เตรียม ความคิดของการเป็นผู้นำ จะเริ่มถามแล้ว ใครอยากเป็นผู้นำบ้าง อยากเป็นหมดโอ้ขอบคุณครับ เพราะย่าอยากเป็นจะได้สอนต่อ ถ้าไม่อยากเป็นสอนไปแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ วันนี้ น้องเราไม่ใช่ไม่ชอบที่เราสอน แต่เขายังไม่สนใจเรื่องนั้นตอนเราสอนจริงไหม เฮ้ยพี่อยากให้ทำงานนี้หน่อยเดี๋ยวพี่จะสอนให้นะเนี่ยมันต้องอย่างนี้ เข้าใจไหมเข้าใจครับพี่ เคยถามเขาไหมพี่จะให้งานยากสักชิ้นหนึ่งอยากทำไหม ไม่พี่ ถ้าเราไม่รู้เลยว่าเขาอยากแต่เราพัฒนาเขาบนความที่เขาเฉยๆแตกต่างกับการทำให้เขาเห็นประโยชน์แล้วอยากเป็นก่อนหรือไม่ แตกต่างไหมครับ วันนี้ท่านในฐานะผู้นำ ใช้วิธีไหนครับไปถึงหวังดีจ่ายงานอธิบาย คอยช่วย เราก็นึกในใจทำไมไม่ทำ ก็ไม่เคยถามเขาเลยว่าเขาอยากทำหรือไม่ ถูกไหมครับ เสียเวลาสักครึ่งนาทีนาทีหนึ่งพูดคุยกับเขาก่อนจะมอบหมายได้ไหมครับ ว่ามันดียังไงหรือเขาคิดอย่างไรเขาอยากไหม สัญญาณของเขาจะออกมาเลยถูกไหมฮะว่าเขาพร้อมจะรับหรือไม่อย่างที่อาจารย์แกล้งถามพวกเรานะครับเป็น process ถ้าเมื่อกี้ไม่มีใครยกมืออาจารย์ก็จะต้องหยุดสอนก่อน แต่จะใช้คำถามต่อคือ เป็นผู้นำแล้วได้ประโยชน์อะไร วันนี้โอเคครับท่านมาสมัครเรียนเป็น Public ท่านตั้งใจเป็นอย่างนี้ถูกไหมฮะ ท่านก็เลยมา แต่พอเชิญอาจารย์ไปสอน in-house หลายๆที่ครับ หลักสูตร leadership เหมือนกันนะฮะ leadership แล้วแต่อะไรนะครับเชิญอาจารย์ไปสอน in-house สามสิบคนยี่สิบห้าคนสี่สิบคนอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมฮะ คิดว่าอาจารย์ถามคำถามแรกเลยใครอยากเป็นผู้นำบ้างในคลาสนะฮะน้องๆระดับซุปหัวหน้างานยกมือกี่คนฮะ คิดว่า คนเดียว สุดยอดมากสองคนสามคนคนเดียวทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับก็เชิญอาจารย์ไป leadership แล้วน้องก็อยู่ในตำแหน่ง leader ด้วย ถูกไหมครับแต่ leadership มันไม่ใช่ตำแหน่งนะฮะแต่ว่าเขามีตำแหน่งที่ควรจะต้องมี leadership ถูกไหมฮะเราเลยไปสอนเขาพัฒนาเขา แต่เขาไม่อยากเป็น แล้วเรียกอาจารย์ไปสอน หรือเรียกอาจารย์หมายความว่าตัวแทนของวิทยากรทั่วไปนะครับ เรียกอาจารย์ไปสอน เชิญอาจารย์ไปสอน training leadership สอนไปเถอะ แล้วก็ตั้งคำถาม ทำไมเขายังเหมือนเดิม ทำไมเขายังเหมือนเดิม เขาเหมือนเดิมเพราะอะไรฮะ เขาไม่ได้อยากเป็น แล้วรู้ไหมทำไมเขาไม่อยากเป็นผู้นำ ทั้งทั้งที่เขาเป็นผู้นำอยู่
เหนื่อยกับสิ่งที่เจอ
อืม เขาเครียดกับสิ่งที่เจอ เขาคิดว่าการเป็นผู้นำไม่สนุก เขาไปมองถึงเฉพาะปัญหาที่เกิดขึ้นของการเป็นผู้นำ ครับ พวกเราก็เช่นเดียวกัน วันนี้พวกเราอยากเป็นผู้นำ แต่บางครั้งไม่อยากเป็น ตรงบางครั้งที่ไม่อยากเป็น เป็นเพราะเราไปเห็นโทษของการเป็นผู้นำ เช่น งานเยอะ รับผิดชอบ โดนชุดใหญ่ประจำ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นหรือไม่เป็น แต่มันเรื่องที่เราเลือกอะไรมาคิดในฐานะผู้นำ ถูกไหมครับ ก็คือคิดลบ เราเปลี่ยนความคิดได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อาจารย์ใช้คำถามไปแล้ว คำถามนี้เพื่อจะจูงให้พวกเราเห็นภาพว่า คุณมีความสุขที่ได้เป็นผู้นำทีมงานหรือไม่ ถ้าตอบว่าใช่ แต่มีแต่ อ่ะ แต่นี้ไปแล้วนะฮะ เราเอาเฉพาะใช่ อาจารย์แต่ชีวิตจริงมันมีแต่ ก็แต่ก็ช่างมันสิ คิดเราควรเลือกคิดด้านที่มีความสุขหรือด้านที่ไม่มีความสุขตอนเราเป็นผู้นำ มีความสุข แต่ตอนไม่มีความสุขนั้นเป็นธรรมชาติ ซึ่งเราไม่ได้สมหวัง ถูกไหมครับ แต่เราก็ต้องกลับมาตอนที่เรามีความสุขกับการเป็นผู้นำ เหมือนที่เมื่อกี้บอกคุณนาวินว่า น้องบางครั้งดื้อ บางครั้งไม่ดื้อ ถ้าอยากพัฒนาเขาต้องมองบางครั้งที่ดื้อหรือไม่ดื้อ ต้องมองที่ไม่ดื้อครับ ความคิดของผู้นำสำคัญกว่าการกระทำจริงไหมครับ อ่า โอเค เดี๋ยวอาจารย์ไปต่อกัน